สสวัสดีครับลูกค้า อาหารที่สั่งได้ได้แล้วครับ
นี่คุณมาช้าตั้งสิบกว่านาทีเนี่ยออเดอร์ผมก็ยกเลิกไปละไปไปไปผมไม่เอาแล้วผมไม่เอาแล้วไป
นี่ผมก็รอมาครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย อาหารก็ยังไม่มาส่งสักที ผมหิวข้าวจะตายอยู่แล้วอะ
ไป งั้นเดี๋ยวเราออกไปกินข้างนอกดีกว่า
ครับ
ไป
คุณลูกค้า อย่ายกเลิกออเดอร์ได้ไหมครับ
นี่ผมยกเลิกไปแล้วไม่ใช่เหรอ นี่คุณฟังไม่รู้เรื่องหรือไงเนี่ยสมองคุณมีปัญหาหรือเปล่า ไปไปไปจะไปไหนก็ไป
ผมขอโทษครับคุณลูกค้า
เข้า
นั่นมันลุงสุแก๊ปไม่ใช่เหรอครับ
คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ ทำไมมานั่งร้องไห้อยู่ตรงนี้
ผมไม่เป็นไรหรอกครับ พอดีเมื่อเช้าอ่ะผมไปส่งของ แต่สายสิบนาที <laughs> ลูกค้าไม่พอใจก็เลยยกเลิกออเดอร์ของผมอะครับ
ทำไมคุณถึงไปส่งสายอ่ะ เล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหม
พอดีเมื่อเช้า ออเดอร์เข้ามาหนึ่งบิล ระหว่างนั้น แม่ก็โทรมาพอดี พอคุยกับแม่เสร็จ ผมก็พยายามไปส่งของให้ทัน แต่สุดท้ายก็สายไปสิบนาที ลูกค้าไม่พอใจ ยกเลิกออเดอร์ผม ยกเลิกออเดอร์หนึ่งอะผมต้องขาดทุนสามร้อยบาทนะ
ไม่เห็นเป็นไรนี่ แบบนี้อาหารของคุณก็เก็บไว้กินได้นี่
ไม่ได้หรอกครับ อาหารเนี่ย ผมผมกินไม่ได้ ผมต้องเก็บไปให้หมาน้อยผมกิน ไป ไปดูหมาน้อยกับผมไหม หมาน้อยของผมน่ารักมากเลยนะ ไปด้วยกันไหมไม่นานหรอกแป๊บเดียวก็มาละไป ไป นั่นนั่นไงหมาน้อยของผม
ไหนอะมาน้อย สงสัยจะตัวเล็กไปหน่อย ผมเลยมองไม่เห็น
ปีนี้หมาน้อยของผมอยู่ปสองแล้วนะ ตัวไม่เล็กแล้วนะครับ คุณคุณคงงงนะสิที่ผมพูดแบบนี้ เพราะว่าผมไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่า ลูกชายผมมีพ่อที่ซื่อบื้อและก็และและโง่อย่างนี้ครับ
พ่อครับ
วันนี้นะคะ นี่ไงพ่อมีของอะไรอะไรอร่อยอร่อยมาฝากเยอะแยะเลยนะ อ่ะ อ่ะ
วันนี้อ่ะลูกชายนายเป็นเด็กดีมากเลยนะเขาตั้งใจทำการบ้านมากเลยล่ะ
ขอบคุณมากครับเจ๊อ้อย เอออะไรไหม
พ่อครับ เอาสีนี้ให้พี่เขาดีกว่านะครับ พี่เขาน่าจะต้องการสีนี้มากกว่าผม เอาให้เขาเถอะนะครับ
อ่ะ นี่เป็นสีที่ลูกชายผมซื้อให้ลูกชายคุณ โลกจินตนาการของลูกคุณจะได้มีสีสันมากขึ้น
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับผมรับไว้ไม่ได้ครับ
รับไว้เถอะ
ฮัลโหลหยง
ครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับแม่ ค่ารักษาของพ่ออะผมผมโอนไปในบัญชีแม่แล้วนะ โอนไปตั้งหลายรอบแน่ กว่าจะโอนได้ เพราะ ไป ไม่ใช่ ตู้ เอ ที เอ็ม ไปโอนผิดอ่ะ <laughs> ผมไปกดโดน ตู้เติมเงินโทรศัพท์ <laughs> มันไม่ใช่ตู้ เอ ที เอ็ม ก็เลยโอนไม่ได้
นี่คุณครับ เมื่อไหร่จะเสร็จครับ คนอื่นมีธุระต้องไปทำต่อนะครับ
ต้องขอโทษนะครับ เอ่อคุณใช้ก่อนเลยครับ
รู้ว่าตัวเองโง่กว่าคนอื่นเขา ก็อย่าลืมขอโทษเขาด้วยล่ะ ถ้าทำคนอื่นเขาไม่พอใจ อย่าลืมนะลูก
เข้าเข้าใจแล้วครับแม่ ลูก ลุงไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้วเนี่ยฮะ พี่ครับ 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 อยู่ไหน
การกระทำเพียงชั่วพริบตาของเรา สามารถทำให้คนคนหนึ่งให้ใจสลายได้ แต่จะมีใครรู้ เศษเสี้ยวเวลานั้นในสายตาคนอื่น มันมีเรื่องราวของคนอีกคน